สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิงร้านเฮ็ดกระเป๋านะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์เจ้าของนะครับ มื้อนี้มาเยี่ยมเพราะว่าเอากระเป๋ามาให้ตัดอ่าอยากได้กระเป๋าทรงทรงแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเฮ็ดมาจากหนังแล้วก็ผสมกับผ้านะครับก็เลยเดี๋ยวมาเยี่ยมกัน ที่นี่มาเห็นธุรกิจเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอ่อกระเป๋าทรงโรงเรียนนะครับ ค่อนข้างที่จะหลากหลายแห้งนะครับ เพื่อพี่น้องได้มาอุดหนุนหรือว่าเพื่อพี่น้องแบบประมาณว่ามีช่องทางในการซื้อ ซื้อไอ้กระเป๋าที่มันราคาบ่แพงโดยเฉพาะทางโรงเรียนนะครับเนาะ
ค่ะ
ปกตินี่เฮ็ดกระเป๋าส่งโรงเรียนเนาะ
ค่ะ
เอ่อ ส่งเนี่ยส่งแต่ละที่แต่ว่ามีคนที่สั่งเนี่ยเขาต้องสั่งประมาณจักใบขึ้นไป
สี่สิบห้าสิบเพราะว่าโรงเรียนเพิ่นมีเด็กน้อยสี่สิบคนจังซี่
อ่า
ห้าสิบคนหนูก็รับส่ำนั้น
สี่สิบใบขึ้นไป
ค่ะสี่สิบใบ
หรือสิบใบก็ได้บ่สิบใบ
สิบใบก็มีสั่งมาเหมือนกันค่ะสั่งเพิ่มเติมมาจังซี่
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เรื่องของไอ้พวกโลโก้พวกอย่างเนาะ
ค่ะก็
เพราะว่าโลโก้นี่มันจะมีเขาเรียกว่ามันต้องมีจำนวนหลาย
ใช่ค่ะ
อ่า
คันคันสั่งมาสิบใบยี่สิบใบจังซี่ก็ราคาก็สิขึ้นอีกเพราะว่าพวกโลโก้จังซี่มันก็สิเพิ่ม ค่ะ
อืม
แม่น
วัสดุนี่วัสดุนี่เฮ็ดจากหยังได้แน่
วัสดุกะกะเฮ็ดจากผ้า
อันนี้ก็เป็นหยังเนี่ยอันนี้ผ้าอะไรผ้า
อันนี้เขาเอิ้นผ้า ผ้า พี วี ซี ค่ะ
ผ้า พี วี ซี เนาะ
ค่ะผ้าสามร้อยดีค่ะ
อ่า เฮ็ดเฮ็ดจากหนังก็ได้เฮ็ดจากผ้าก็ได้
ค่ะ
แล้วแต่ว่าจุดประสงค์ของเขานี่คือเอาไปใส่ในงานอีกอย่าง
ใช่ค่ะ แม่น
แต่ว่าถ้าเป็นเด็กน้อยเนาะก็ต้องแบบ
ค่ะ
หนึ่งราคาถูกสองแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ทนทานเนาะ
ใช่ค่ะ แข็งแรง ค่ะ
อ่า ที่นี่ ถ้าสี่สิบใบ ราคาราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นทรงมาตรฐานเด็กน้อยใส่
ส่งส่งมาตรฐานที่ส่งให้โรงเรียนเนาะค่ะก็ก็สิเริ่มต้นที่
อืม
ร้อยเก้าสิบบาท
ฮะ
ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
กระเป๋าใบหนึ่งบ่ถึงสองร้อย
ค่ะร้อยเก้าสิบบาท
อ่า
กะคันคันว่าเพิ่มปลั๊ก
อ่า
เพิ่มสกรีนจังสีก็สิเพิ่มอย่างละสิบ
อ่า
ค่ะอย่างละสิบ
สกรีนสกรีนสิบจากร้อยเก้าสิบถ้าสกรีนด้วยก็เป็นสองร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเพิ่มปักด้วยก็เป็นสองร้อยสิบบาท
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าปลั๊กปลั๊กสิแพงแน่ปลั๊กก็สิยี่สิบจังซี่ค่ะ
อ่า เขาเขาเหยียบจากเองบอกปัก หรือว่าเขาต้องไปส่งทางอื่น
บ่ค่ะอันอันปลั๊กนี่สิส่งโรงงาน
ส่งโรงงานเพราะฉะนั้นต้นทุนก็สิมีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วที่นี่ถ้าสมมุติว่าเขาเฮ็ดจำนวนหน่อยก็คือ ถ้าถ้าหน่อยก็สี่สิบก็สิบ่คุ้ม อ่าก็สิแนะนำว่าสี่สิบขึ้นไปเนี่ย
ใช่
ค่าปักค่าส่งค่าเดินทางมันจะมันจะคุ้มกว่าเนาะ
ค่ะมันมันสิคุ้มกว่าเพราะว่าบัดยามตาเฮาสั่งผ้านี่สั่งมาเป็นม้วน
เอาอันนี้ก็คือดีเลยนี่
คัน
อันนี้ก็
อันนี้ก็เฮ็ดค่ะ
แพงแพงแพงกว่าบ่
อ่ะอันนี้ก็สิแพงกว่าอันนี้ส่งสิสอง ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อสองร้อยห้าสิบ
เพราะว่ามัน ค่ะมันมัน
วัสดุเนาะ
ค่ะเป็นผาอูหลง อันนี้เพิ่นเอิ้นผาอูหลงค่ะ
วัสดุอันนี้จะจะดีกว่าแพงกว่าเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราสีสันล่ะสีสันมันมีมันมีสีให้เลือกทุกสีเลย
มีค่ะ แล้วแต่ว่าโรงเรียนสิออกแบบจั่งใดเอา
เพิ่น มีสีลงประจำโรงเรียนเป็นสีใดก็ได้เลยเนาะอ่าอยากได้สีใดก็แล้วแต่เลย
ค่ะแม่ ค่ะ
ดีไซน์มาเลยบอกมาเลย
ค่ะ
เขามีแบบให้เลือกประมาณจากแบบประมาณจากแบบถ้าว่าโรงเรียนอยากอยากมาเบิงของหรือว่าอยากเบิงแบบเนี่ยมีมีเห็นเพิ่นเลือกประมาณจากแบบ
มีค่ะ ตอนนี้ที่ผลิตขึ้นมาแม่นบ่คะ
อ่าอ่า
ที่เฮ็ดขึ้นมา ก็ก็หลายก็น่าจะประมาณห้าสิบแบบค่ะ
ห้าสิบแบบ <laughs> โอ
ค่ะ เพราะว่ามันมันมันหลายแบบค่ะ
้ เออมันต่างกันเล็กน้อย
ค่ะมันต่างกันเล็กเล็กน้อยค่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็ถือว่าเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะอย่างเช่น
แม่น
อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งครับพี่น้องอ่ามีหลากหลายมีเพิ่มสีตรงนั้นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เออหลากหลายหลากหลายหลากหลายครับมีซิปบ่มีซิปกับอีกแบบหนึ่งมีสายขาดของโรงเรียนโชว์
ค่ะ มีสายขาดค่ะแล้วแต่
สื่อโรงเรียนนะครับอ่ามีตัวนี้นํ ขยายนี่
ค่ะ เป็นเป็นการขยายค่ะ
ขยาย อืม แข็งแรงก็คือเด็กหน่อยใส่ใส่
ค่ะ
ใส่จนจบหรอกปะบ่มีขาดเนาะบ่มีขาดการเงียบก็ดีการเงียบนี่เบิ่งแล้วเด้อจากอยู่ข้างหลังเฮาคนเหยียบก็อยู่ข้างหลังเฮาเนี่ยนะ
ค่ะ
เหยียบอย่างดีเลยแล้วก็การต่อการหยังก็คือ
ค่ะ
ดีดีดีอ่า
ค่ะ
ทำได้ดี
ทางทางนี้ก็สิรับประกันแบบว่า
อืม
คันว่ากระเป๋ามีปัญหาสิก็สิให้คุณครูเพิ่นเก็บ เก็บรวมกันค่ะก็สิซ่อมให้ฟรี
อืม ส่วนมากส่วนมากถ้าบ่ขาดก็คือซิปแตก
ค่ะแม่น
ซิปแตกนี่เฮารับประกันจักปี
อัน
จักปีเลยวะ ปีหนึ่งได้ปะ
เอาเอาเอาปีหนึ่งค่ะ
ทนบ่ปีหนึ่งนี่ใส่ได้แท้ๆเนาะ
ค่ะ ปีหนึ่ง ค่ะ ปีหนึ่งคันว่าสิแตกหยังสิกะขนมาเลยค่ะ
อ่า ขนมาเลย
กะ ขนมาเลยกะสิซ่อมให้ฟรีเลย
เพราะว่ามันแตกมันสิแตกเป็นเซนเลย เพราะว่ามันเป็นล็อตเดียวกันเนาะแต่ว่าเท่าที่รับประกันโรงเรียนไปบ่ทันมีโรงเรียนไหนมาเปลี่ยนอยู่
แม่นค่ะ ใช่ใช่ค่ะ บอค่ะ
เออ
กะถามอันไปโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
อืม
เด็กหน่อยเพิ่นเรียนตั้งแต่มหนึ่งฮอดมหกปัดทีนี้ไปเบิ่งป๊าดมันเป็นกระเป๋าที่เจ้าของเฮ็ดก็เลยว่า
อ่า
คือคือทนมากนะคะแต่ว่ามันสิเป็นผ้าอีกแบบหนึ่ง
อืมทน เคยเฮ็ดไปหลายปีแล้ว แต่ว่ากลับไปโรงเรียนนั่นก็ยังเห็นอยู่ยังเห็นเด็กน้อยใส่อยู่
ค่ะ ก็ยังเห็น ค่ะ
ที่นี่เว้าฮอดถึงการผลิตถามว่าเขาผลิตเขาใช้เวลาในการผลิตโดนบ่อย่างเช่นเวเวลามีโรงเรียนสั่งเนาะ
ค่ะ
โรงเรียนสั่งร้อยร้อยใบอย่างเช่นเขาใช้เวลาจักมื้อร้อยใบ
ค่ะ กับกับตอนนี้ก็มีสร้างมีสร้างอยู่ คือคือมีหลายกลุ่มนะคะคันคันว่าร้อยใบคันว่าร้อยใบนี่ตาเฮาก็ต้อง
อ่า
สั่งผ้า
อืม
กะตีไว้ประมาณสามอาทิตย์ค่ะ
สามสัปดาห์ไม่ถึงเดือน
ค่ะ
ร้อยใบ ถ้าสองร้อยใบล่ะ
ค่ะ สองร้อยใบเพราะว่า อัน
จักมื้อสองร้อยใบ
คือคือคือรับงานแต่ละเทื่อนี่ มันมันสิกำหนดระยะเวลา ประมาณ
คร่าวๆ
ค่ะสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ก็คือต่อต่อต่อชุด
ต่อล็อตต่อล็อต
ต่อล็อตใช่ค่ะ
ที่ร้อยใบสองร้อยใบกับประมาณสามอาทิตย์
ก็ ค่ะประมาณนั้นค่ะเพราะว่า
เพราะว่าหนึ่งสั่งของมันต้องถ่าเนาะ
แมน
ระยะเวลาในการสั่งของเวลาในการเตรียมงานเนี่ยมันจะอ่าพอๆกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการสั่งล็อตใหญ่ก็คือจะได้จะได้ประมาณสามอาทิตย์สั่งล็อตน้อยก็ประมาณสามอาทิตย์อ่า
แมน ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเฮามีคนผลิตหลายกลุ่มมีสร้างหลายกลุ่ม
ถ้าพูดถึงกลุ่มนี่คือบ้านนี้บ้านอย่างก่อบ้านโพน้อย
บ้านโพน้อยค่ะ
เพิ่นมีกลุ่ม เย็บกระเป๋า จังไดจังมีกลุ่มเย็บกระเป๋าจังไดจังเฮ็ดกันหลายคนนะ
กี้นั่นสร้างเพิ่นไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพ
อืม
ค่ะบัดที่นี่ คือมัน คือคือไปเฮ็ดตอนไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพก็เฮ็ดเป็นกลุ่มเย็บเป็นใบคือกัน
อืม อ่า
ค่ะบัดที่นี้สร้างก็เลยพากันกลับมาอยู่เฮือนค่ะ
อ๋อ ซาคนบ้านนี้ไปเฮ็ดงานกระเป๋าอยู่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่เวลาเพิ่นไปเฮ็ดเนี่ยเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่อยู่บ้านเพิ่นเนาะแต่ว่ารับงานโรงงานมา
ค่ะ แมน
เพิ่นก็เฮ็ดซอยกันเฮ็ดไปเฮ็ดมามื้อนึงกลับมาอยู่บ้าน
ค่ะเฮ็ดเฮ็ดเป็นใบค่ะแมน
ก็เลยมีคนเฮ็ดกระเป๋าเนี่ยมาอยู่บ้านหลายคนขอแค่มีแบบฮะขอแค่มีแบบสร้างบ้านนี่ผลิตได้หมดทุกแบบเลยนะครับมื้อนี้ผมก็ถือแบบอีกแบบหนึ่งมานะครับซึ่งเพิ่นก็บ่เคยตัดแต่ว่าพอเห็นแบบปุ๊บเพิ่นก็คิดว่าตัดได้แน่นอนนะครับเอาแบบเหมือนเป๊ะๆเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อดีเป็นจุดแข็งของชุมชนของทางนี้นะครับบ้านโพธิ์น้อย
ค่ะ
อำเภอ
ขุนหาญค่ะ
ขุนหาญตำบลอย่างนอ
ตำบลกระหวันค่ะ
กระหวันนะครับ
ค่ะ
บ้านโพน้อยตำบลกระหวันอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับติดต่อช่องทางไหนได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็ Facebook นะคะ Facebook ก็จะเป็นนางสาวยุวลีเรืองฤทธิ์ค่ะ แล้วก็มีเพจร้านก็คือ Off and Im ค่ะ
ออฟอ่าออฟแอน
and Im
อิมชื่อลูกบ่
ค่ะ ค่ะ ชื่อลูกค่ะ
ชื่อลูกนะครับเบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก เก้า สอง หนึ่ง หก เก้า ค่ะ
ถ้ามี อะไรที่เกี่ยวกับงานกระเป๋านะครับราคาถูกแล้วก็อยู่ในพื้นที่บ้านเรานะครับสามารถสั่งได้ง่ายๆนะครับว่าจะเป็นช่องทาง
ค่ะ
มือถือนะครับเพจแล้วก็ Facebook ส่วนตัวถนัดช่องทางไหนหรือว่า สนใจช่องทางไหนก็สื่อสารได้นะครับพร้อมรับงานตลอดเวลา
พร้อมรับงานตลอดเวลาค่ะ
ระยะเวลาในการผลิตย้ำว่าไม่เกินสามสัปดาห์เสร็จแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปแล้วครับคลิปยาวแล้วขอบคุณเลยล่ะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้กับปัก